คุณน่ะคุณใบเฟิร์นเข้าใจได้
อืม
แต่คุณเป็นใครคะ
เขาเชิดชูคนทำงานไง
ไม่ใช่เชิดชูคนทำงาน
อะไรอ่ะ
ฉันคือคนไม่มีงาน
อ้าว น่าสงสารมากเลยแล้วดูพี่ก็ต้องมาลากสายไฟข้างเนี่ย
คุณแล้วคุณให้พี่โต้องนี่ตากล้องอันดับหนึ่งเลยนะ
เฮ้ยทำไมเขาเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
เพราะว่ากล้องห้าตัวมีเขาทำงานอยู่คนเดียว เมื่อกี้เกินไปบอกอะไรนะ
บอบอบอ
พูดทำอะไรอ่ะ
พูดภาษาอีสานครับ
คนลุกไปหมด คนหลังลุกเดียว
แมน แมนบอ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  เขาไปยกปูให้พวกเราสองคน
เขาปูแล้ว
กรีดเลือดออกมาเป็นอีสานเลย
ใช่เลย
สามารถพูดภาษาอีสานได้ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
เธอเธอ
อะไรล่ะ
ฉันขอโทษก็ได้
เธอพูดเธอเกิดมาฉันขนหัวลุกเลย
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมโลกตะต่อรสหวานไปรับประทานจุกอกจุกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำทำไม
อะไร ลูกคอ
อ้าวลูกคอแล้วไม่มาเขย่าข้างล่างล่ะ
นางเอกหมอลำสันนิบาต
มันช่วยมันช่วยได้เหรอ
ลูกคอมาจากลูกขา
ลองดูสิ
นี่อยู่คณะหมอลำมาก่อนนามวิหก อันเนี้ย
ชื่อว่า
หมอลำนามวิหกอ่ะไม่เคยได้ยินเหรอสมัยก่อนนี่ต้องนกน้อยอุไรพรนี่หมอลำนามวิหกชื่อลูกกระจิบจอก
โอ้ยมาแห้ง
หมอลำนามไม่มันต้องมันต้องลงสระโอกหมอลำลำโอกลูกกระโปกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ อะไร
เตะขาไม่เป็นไรเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นอะกลิ่นอะ
เธอเธอ เราอาบน้ำทุกอาทิตย์เลยนะ
เออ
ทุกวันสิ
รู้สึกไงบ้างกับอาชีพนี้
อาชีพอะไรอ่ะ
บอกแล้วตาไวบอกแล้วตาไว
เดี๋ยว เธอเธอใครเป็นพิธีกรอ่ะ
มันตาไวอ่ะ
อย่าแย่งเขา
ขอโทษขอโทษ
แล้วมันยืนคู่เอออยู่ดีๆเราก็เหมือนแขกรับเชิญ
แล้วรู้ป่ะแล้วรู้ป่ะรู้สึกยังไงกับอาชีพเนี้ยคือกูไม่ควรจะถามกันเองอ่ะควรจะไปถามคนที่เขาเข้ามา
ว่าวหงายว่าวตาแคงได้หมดเลย
แค่พูดคำว่าว่าวนี่โรสสำเภาไปเมืองจีนแล้วเนี่ยสำเนียงจีนมาก
บอบอผัดพื้นนี่
อันนี้ภาษาใต้
มันมันผสมกันอ่ะ
จริงพวกคุณเนี่ยไม่ได้เฉียดใกล้เส้นทางสายอีสานเลย
เออก็บ้านก็รู้อยู่
สระบุรีนี่คุณไม่ได้ไปด้วยซ้ำ
ก็รู้อยู่ว่าบ้านอยู่ราชบุรี
แล้วคุณเคยดูหมอลำซิ่งบ้างไหม
เคยดู
เคยดูก็เราไปดูด้วยกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
คุณร้องเพลงของนกน้อยได้ไหม
อ่า นกเจ็บ ได้แค่นี้เลย อย่าผิดหวังสิแต่ว่า
ไปไปรื้อเวทีรื้อเวที
ทำไมแบบหมอลำต้องเจ็บปวด
ทำไมหมอลำเจ็บปวด
อ้าวก่อนจะร้องเห็นโอ้ย
โอ้ยนี่คือหมายถึงการเกิดลุกคอขึ้นมา
อ๋อ
เกิดลูกคอแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากออยเป็น อย่างเงี้ยฮะ
เด้อเด้อนางเด้อ
โอ้
โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้ว
โอเค
ไปนะครับ คลินิกอยู่ใกล้ไหมครับ
เป็นยังไงคุณมะตูม
เป็นไงบ้างครับ
บอกเลยว่าเราไอ้หมอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมะตูมก็มีเวลาในนี้อีกนานเพราะมันถอดไม่ออก ไม่ได้ยินด้วยปะ
ผมถอดแมสผมหล่อดิ คุณถ้าคุณชอบผมนะผมก็จะชอบคุณ
เก่งมากเก่งมาก
ไปชนเขา
ถอดก่อนแล้วค่อยดีใจไหมล่ะ
ถอดก่อนถอดก่อน
พอเก่งแล้วก็วุ่นวายไง
เออทำเป็นหน้ารักหรือถีบให้ก็ดึงออกมาก็ได้แล้วมานี่มานี่มานี่นั่ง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 ลงเออเออนั่งนั่งเลย
ให้เฟิร์นช่วยออก
เออ
เนี่ย
ออกไม่ได้อ่ะ
เพื่อนกันมันรักกันอย่างนี้แหละ
เออแล้วกางเกงขาวด้วยยืมมันยืมมาหรือของตัวเอง
ของกู
โอเค
คนอย่างกูมีเงินยืม
วิธีการเด้าเราต้องมีฐานที่แข็งแรงมั่นคง
นี่
เราต้องทางขาออกเยอะๆ
นี่
พี่ตุ้มทางออกเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลายกล้องมันจะทับกันขยับมาสักนิดนึง
เดี๋ยวผมผมขอลายนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เอาลาย
ขอลาย
ขอลายนะ
แลกลายมันไม่ฟินแลกลิ้นเลยได้ไหม
โอ้โห
จับเลยจับเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่บอกให้ซ้ายสาม step แล้ว
เดี๋ยวนะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวนะอันนี้ก็ได้แหละแต่จะถามนิดนึงนักดนตรีเขาไม่มีมอนิเตอร์ดูหรอ
กูจะเล่นเต็มที่
นี่ตกเวทีไปแล้วอะ
เล่นมุกตกเวทีเป็นถั่วและเชิญยิ้มเลย
เอา
เอามาอีกครับถั่วและเชิญยิ้ม
เธอช่วงนี้เธอทุ่มเทให้กับวงการบันเทิงมากเลยนะ
เออทำไมทุ่มเทให้วงการบันเทิงเนี่ย
ภูมิใจในตัวเธอ
ขอได้เหรอกูเพิ่งกลับมา
มันเกิดอะไรขึ้น
พวงมาลัยพังถึงพวงมาลัยทีมงาน
จริงๆแล้วเฟิร์นไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าเฟิร์นเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬามากเฟิร์นซ่อมให้มาโอ๊ะ ซ่อมให้ช่วยไง
อุ้ย
อย่ามาใบเดียวอะไร ฉันขอซื้อเงินรางวัลนี้
โทษนะ
ไม่ได้ทำอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยเป็นปีแล้ว
คิดถึง feeling นี้เนาะ
หลังๆโยนอย่างเดียวก็คือบิลค่าไฟบิลค่าไฟ
โอ้น่าสงสาร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ความสนุกได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ Sunday ที วี กันได้เลยจ้า